มะนาว
ลุงรวยมะนาวเห็นไหม สวยงามมากเลย
ไปเจอลูกละเจ็ดบาทส่งเขาเลยอ่ะ
โอ้ปีเนี้ย
อือ
หลายแสนนี่ค่ะมะนาวปีเนี้ย
ก็มันเดี๋ยวรู้ได้เท่าไรก็ไม่รู้
ไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้วต้นหนึ่งเป็นพันลูกอ่ะ
เออ วันละพันสองพันได้
ต้นหนึ่งมีเป็นพันพันลูกแล้วส่งเลยลูกละเจ็ดบาทปีนี้ลุงไม่ได้ปลูกบอนสีบอนสีลุงก็ยังมีอยู่นะแต่อยู่ในบ้านลุงไม่ได้มาไว้ตรงนี้เพราะว่าขโมยมันมาขโมยหมด
ขโมยละ
ขโมยมันใจร้าย อันนี้จันแดง
แค่แดงจะไปเอากุศลาทั้งคำต้น
ยายพินไม่ได้มาหาลุงนานมากแล้วไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้มาหาผ่านมาแต่ว่าลุง ลุงไม่ค่อยได้อยู่ไงเพราะลุง แกลุงแกมัดสวนไงคนก็ช่างมาขโมยหมดนะหักหมดนะจ๊ะเพราะกิ่งต้นไม้อย่างเงี้ยนะ อันนี้โป๊ยเซียนรุ่นเก่านะโป๊ยเซียนโบราณโบราณเพราะลุงเล่นมา ไม่ใช่กำอย่างนี้ไม่ใช่แคะนะลุง ไม่แคะถ้าแคะมันต้องมีใบเล็กอีกนี่โป๊ยเซียนรุ่นเก่า ถ้าใครยังต้องการไอ้เนี่ยอยู่ต้นไม้บ้านลุงยังมีอยู่นะอโกนิมามีเยอะจ้ะอโกนิมาโกศลมะนาว เบอร์โทรจำได้ไหม จำไม่ได้ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนยายพินก็ถ้าเกิดคนคนรุ่นเก่าที่ตามคลิปยายพินจะมีเบอร์ลุงซ่าแปะอยู่ตอนนี้ยายพินไม่มีแปะละ มะนาวก็มีมะม่วงก็มีกล้วยสุก ปลูกแล้วก็วางขายข้างทางเนี่ย รถวิ่งนะมันขายได้ทุกวันนะจ๊ะ จะเป็นมะม่วงเป็นผักหญ้าอะไรอย่างเงี้ยลุงขายได้ทุกวันจ้ะ เอาผักชีหมดแล้วเหรอลุง อ๋อผักชีมันร้อนจัดร้อนแรง
ลงไปแล้วจะเก็บไอ้หัวละพาอีกจะเก็บ
ลงไปแล้วไม่ลงแล้วอยู่แค่ตรงนี้แหละ กะเพราโหระพาขายได้ทุกวันนะถ้าเพื่อนๆขยันปลูกก็มีที่แค่ไร่เดียวคนอื่นเขาบอกหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนแต่บ้านลุงซ่าไม่ใช่หนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนนะ
โอ้
หนึ่ง
เนี่ยทำสะระเนได้เป็นล้านอ่ะ
เออคนอื่นเขาหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนแต่ลุงซ่านี่ไม่ใช่หนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนนะหนึ่งไร่ได้หนึ่งล้านมากกว่านะลุงเนาะ
ได้เป็นล้านเออ
ได้เป็นล้าน
ไปงั้นไปหาเทศบาลบอกได้ล้านแล้วนะ เขาหัวรอดเสียนั้นนะ
อ่า
บอก ได้แสนจะไปล้านไปบอกบอกได้ล้านแล้วเข้าล้านแล้ว
สะระแหน่หนึ่งไร่ได้หนึ่งล้านอะ
วันละพันสองพันอ่ะ โลละร้อยส่งเขาอะ ส่งโลละร้อยอ่ะ
สะระแหน่นะ
อืม
แล้วตอนนี้มีป่ะ
ไม่มีอ่ะ ทิ้งไปแล้วไม่เอาแล้วเหนื่อย
เหนื่อย
เลิก
ได้รวยล้านเลิกแล้วแค่มะนาวนี่ก็ลูกละเจ็ดบาทเก็บได้เท่าไหร่ก็ส่งเขาหมด
คนอนันต์ก็มาเอา
งั้นน่ะ ก็ถึงบอกว่า บางคนน่ะบอกว่าปลูกทำไร่ทำสวนแล้วจะไม่มีเงินโอ้ยเป็น
โอ้จริงละ
ชาวนาก็จนชาวสวนก็จนสงสารจัง
เออ
จนไหมชาวนา
จนยังไงล่ะ พอได้
ปีหนึ่งทำงานกี่เดือนรอบหนึ่งทำสี่เดือน
อืม
อ่ะถ้าทำนาอย่างเดียวนี่จน
ก็จนเดี๋ยวเด็
แต่ถ้าเกิดทำนาด้วยทำ
เราเสริมสวนด้วยอ่ะ
ใช่
วันได้เท่าไหร่
บางบางบ้านมีอยู่กันห้าคนในครอบครัวทำนาอย่างเดียว
จนเด็
อ่ากินกันห้าคน
ก็กินในนาเจ๊ง
ใช่ ชาวนาถ้าจะไม่จนมันต้องนี่
อืมสวนเนี่ยทำสวนแน่นอน
ใช่ผักก็มีกิน
ต้องขยันนะ
ใช่
เดี๋ยวจะนั่นจะพาไปดู ในนาสวยจัง ปลูกให้ลุง
ร้อนจังเลยเดี๋ยววันหลังหนูเข้ามา
มาไปเออสวยจังเลย ออกดอกเต็มหมด
แล้วในหนาเดี๋ยวนี้โลนึงขั้นต่ำยี่สิบบาท
อืม
สามลูก
อืม
สามลูกก็ได้โลนึงละ
เออสามลูกโล
สามลูกก็ยี่สิบบาทละ แล้วอะถามว่าทำแล้วจะไปขายที่ไหนโอ้โหอย่าเพิ่งไปกลัว บางคนบอกปลูกแล้วกูจะไปขายกันตรงไหนแค่มึงปลูกให้รอดก่อน
ก็ก็ดูรถเก๋งจอดซื้อเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
นะเนี่ยรถเก๋งจอดซื้อเนี่ยขายจังเรื่อยๆว่าเดือ
เห็นไหม ขายกันได้ตลอดทั้งมะม่วงมะนาวขอให้มาวางข้างทาง
ก็ดูนะกล้วยเจอ
ขอให้เรามีของอ่าขอให้เรามีของแล้วของเราดีจริงเราไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะขายไม่ได้สมัยนี้นะ ของเรามีโลกโซเชียลมันฟ้างไกลจ้ะ ขอให้มีของออกมาก่อนแล้วค่อยกลัวว่าขายไม่ได้ สะระแหน่หนึ่งไร่ได้หนึ่งล้านปีที่แล้วยายพินพาคนมาขายบอลลุง
ขายเยอะ
ลุงยังขายบอลได้ตั้งหลาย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 แสนบาทอ่ะเนี่ยเห็นปะ เพื่อนๆดูนะไม่ใช่ว่ายายพินขี้โม้นะ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องจริงจ้ะ แล้วรถก็จะจอดซื้อของกันตลอดนะ เนี่ย ต้นไม้ที่มันเหลือน้อยๆเนี่ยลุงแกขายไปนะจ๊ะ แยกไว้ขยายไว้แล้วก็ได้ขายยายพินนะเสียโอกาสตรงที่ว่าที่ยายพินมันไม่ได้อยู่ติดถนนไง บ้านยายพินอยู่ห่างถนนถ้าบ้านยายพินอยู่ติดถนนอย่างนี้นะโอ้ เนี่ยเห็นไหม อย่าง เราอ่ะถ้าเรามีที่เองเราปลูกเองอ่ะเราก็ยังโชคดีต้นทุนเราต่ำไงเราใช้แต่แรง ใช้แต่แรง แล้วว่าถามว่าสะดวกไหมที่เราจะขายเราไม่ต้องยกไปตลาดตลาดเขามีเวลาเปิดเวลาปิดพอตลาดปิดเราก็ต้องกลับเพราะคนไม่เดินและเช้าเราก็ต้องไปแต่เช้าก่อนที่ตลาดจะเปิดแต่ถ้าเราขายหน้าสวนเนี่ย อ่าป้าบอกไหมเราขายอยู่กับที่เราไม่ไปไหน เก็บเสร็จแล้วก็เอามาวาง วางเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็มานั่งพักให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วเราก็ลงไปทำสวนเอาของวางไว้ข้างบนคนก็ไม่ขโมย เนี่ยดูนะ
เอาเถอะมันแหละ
ทั้งกล้วยโอ้โหมะม่วงป้าสวยมาก น้ำดอกไม้โลเท่าไหร่ป้าสวยจัง
ขายแค่สามสิบ
สามสิบโหเก็บใหม่ๆจากสวนสีทองเลยยังไม่ได้บ่มนะเนี่ย สวยมาก
สวยแก่จัด
อุตส่าห์กัด
สวยแก่จัดกล้วยหอมแก่จนลูกแตกเลย
ใส่
อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
เขาจะไปตัดผม
หมดแล้ว
ตอนนี้ไปกินเลี้ยงปลานั่นหน่อยสอง
หมดแล้ว
อ๋อ
เก้าสิบไปร้อยหนึ่งแหละว่า
โอ้
แถมไปมั่ง
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็เยอะแล้ว
นี่ก็แถมไฟอะให้กับไฟ
โอเค
ได้หลายรถไฟก็
เห็นไหม
รถได้ไป
เยอะมาก มีเท่าไหร่ก็ขอให้มีของเนาะ ขายได้หมดทุกวัน
เขาขายได้แต่นี่
มะปรางหวานหรือเปรี้ยวล่ะ
บัวปวนจะวน
ฮะ ไม่ใช่มะปราง เอามาละไม
ทำไม
จ้ะ ซื้อมาจากร้านในแมวเมื่อกี้นี้
อืม
และอีนี้มะม่วงอะไร
อีอีเนี่ยเขียวใหญ่
อ๋อ เขียวใหญ่ ไป
เนี่ยเอาไปกวนนะเนี่ย เนี่ย
อันไหนสุก อันไหนด้านไม่ทันก็เอาไปกวนได้อีกกวนก็ขายได้อีก
กวน
ตอนนี้กิโลตั้งหลายร้อยเท่าไหร่ม่วงกวน
ไม่ไอ้เนี่ยก็แพงนะวัวกวนมันไม่มี
ไม่ค่ะ
อยากได้
เนี่ย
เงิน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 เข้าเงินเข้าไปดีกว่า
เนี่ย
เดี๋ยวจะไปหา
จ้ะ เดี๋ยวหนูอยู่บ้านทั้งวัน
ตลาดนัดต้ม
บุตรหนูไม่มี
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
จัดประกายดาว
เขาจะเรียก
จ้ะ นะ
เขาจะเรียก
ไก่ของแกเนี่ย
จ้ะ ได้
แต่สกายดาวพอพอเรียกกลับหมด
ตาดูหมด
เงินทั้งนั้นเนี่ยเนาะ
เนี่ยของแต่เขาก็มีอยู่บ้านดาวอะฉันไม่จะได้ยุ่งกับเขา เพราะว่าถ้าเราซื้อเขาก็ไม่เอาตังค์
อ๋อ
เราก็ไม่ยุ่ง
เราปลูกของเราเองเนี่ย เรานึกอยากจะตัด เรานึกอยากจะเฉือน นึกอยากจะทำยังไงขยายพันธุ์เราก็ได้เป็นเงินหมดแล้วนะ แล้วลุงซ่าได้ตอนมะนาวขายไหม
เนี่ยจะตอนแต่แต่ไม่มีเวลา แล้วผมก็เข้า
ต้นมันใหญ่หน้าตอนขายจังเลย ถ้าตอนก็ได้เงินอีกเนาะ
ตอนไม่อยากนั้นตอนละสองร้อยหมดเลย
โอ้ พ่อป้ากันจังเลย
ตอนสองร้อยกิ่ง กิ่งเท่าไหร่
ห้าสิบ
โอ้ มะนาวลุงซ่าเปลือกบาง
เนี่ยตอนละสองร้อย
กิ่งละห้าสิบ ตอนสองร้อยกิ่งก็เป็นเงินเท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยสองร้อยกิ่งห้าสิบมาหมด
พรึบเดียวหมด บอกนะ
ตอนสิบห้าวันก็ออกแล้ว
คันเนี่ยตัดมาแล้วพอจะมา ทำไว้เขาอีกอะไรแกไม่ใช่ของเล่นๆนะ
ก็เดือนนึงเนี่ย
เดือนหนึ่ง
เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ
ไป กลับบ้านดีกว่า กินข้าวก่อน
นี่ไม่ค่อยได้เจอไม่ได้คุยอะไร